Blank gun คืออะไร มันคือปืนจริงๆหรือไม่ ถ้าไม่ใช่ แล้วเหตุใดมันถึงมีอานุภาพที่สามารถสังหารคนได้ และที่สำคัญที่สุดก็คืออาวุธชิ้นนี้ไปอยู่ในมือเด็กอายุเพียง 14 ปีเท่านั้นได้อย่างไร เหตุการณ์กราดยิงในห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนเมื่อวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ นับเป็นโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เหตุการณ์นี้ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 4 คนและเสียชีวิตแล้ว 3 คน แต่สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้น่าตระหนกตกใจนั้น ไม่ใช่จำนวนผู้เสียชีวิตครับ ไม่ใช่มูลค่าความเสียหาย แต่ที่น่าตกใจคือคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้ เป็นเพียงเด็กอายุ 14 เท่านั้นครับ ประเด็นนี้ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์ในสังคมมากมายและหลากหลายแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการที่เด็กมีพฤติกรรมติดเกมหรือไม่ เกิดจากความเครียดสะสมหรือทางบ้านกดดันหรือผลการเรียนย่ำแย่หรือไม่ ซึ่งในบรรดาประเด็นทั้งหลายแหล่ที่กำลังถูกพูดถึงกันอยู่ในสังคมนะครับ มีหนึ่งประเด็นนะครับที่น่าสนใจนั่นก็คืออาวุธที่ใช้ก่อเหตุของเด็กอายุ 14 อาวุธชิ้นนั้นก็คือ blank gun ครับกลับไปที่คำถามข้อแรกของเรานะครับว่า blank gun คืออะไรกันแน่ blank gun นะครับก็คือสิ่งเทียมอาวุธปืน หมายความว่าเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อจำลองให้มีรูปร่างเหมือนปืนเท่านั้น แต่ยังไม่ใช่ปืนจริง ไม่ได้มีอานุภาพในการสังหารคนแต่อย่างใด และใช้กับกระสุนที่เรียกว่ากระสุน blank เท่านั้นครับ ซึ่ง blank gun จะสามารถทำได้แค่ส่งเสียงระเบิดคล้ายปืน และสร้างประกายไฟเท่านั้น แต่ปัญหาเกิดขึ้นทันทีครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้นะครับ ทั้งเทคโนโลยีต่างๆ ที่ก้าวหน้าทันสมัยขึ้น และสื่อสังคมโซเชียลมีเดียอันรวดเร็วทำให้เกิดมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับนำเอา blank gun มาดัดแปลง จนสามารถใช้กับกระสุนจริงได้ และข้อมูลเหล่านี้เทคโนโลยีต่างๆ เหล่านี้เทคนิคเหล่านี้นะครับ ถูกนำเสนอผ่านสื่อโซเชียลมีเดียทั้งใน YouTube Facebook และสื่อโซเชียลมีเดียอื่นๆอีกครับ นอกจากนี้นะครับสิ่งที่ทำให้ blank gun นิยมถูกนำมาดัดแปลงเป็นอาวุธ ก็คือราคาของมันเมื่อเทียบกับปืนจริงแล้วมีราคาที่ถูกแสนถูกมากๆ อีกทั้งการซื้อขาย blank gun นะครับ ไม่ได้มีขั้นตอนยุ่งยากมากเท่ากับการซื้อปืนจริง การซื้อปืนจริงเนี่ยอาจจะต้องใช้กระบวนการทางกฎหมายต่างๆ ขั้นตอนต่างๆ ต้องมีใบอนุญาต ต้องมีการตรวจสอบประวัติอาชญากร ต้องมีผู้รับรอง ต้องมีนู่นต้องมีนี่เยอะแยะเต็มไปหมด ดังนั้นการขอปืนจริงไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับ ซึ่งต่างจาก blank gun ที่ไม่จำเป็นต้องใช้เอกสารอะไรให้มันเยอะแยะวุ่นวาย ขอเพียงแค่คุณมีเงินในกระเป๋า และคุณรู้ว่าร้านที่คุณจะไปซื้ออยู่ที่ตรงไหน หรือสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ คุณก็สามารถได้ blank gun มาแล้ว และที่สำคัญคือเนื่องจาก blank gun ไม่ใช่อาวุธปืน มันจึงไม่ได้มีการลงทะเบียนไว้ทำให้ยากแก่การตรวจสอบครับ ดังนั้นนะครับด้วยเหตุผล 2 ข้อนะครับคือ 1 blankgun ง่ายต่อการดัดแปลงให้เป็นอาวุธปืนและ 2 คือ blankgun ง่ายต่อการซื้อหามาไว้ในครอบครองถึงเวลาหรือยังครับที่เราจะต้องเริ่มดำเนินการจริงๆจังๆกับสิ่งเทียมอาวุธปืนเหล่านี้เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมเหมือนในครั้งนี้อีก สุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะฝากข้อเสนอแนะเกี่ยวกับเรื่อง blankgun หรือบีบีกันหรือสิ่งเทียมอาวุธปืน ไป ให้ท่านผู้ชมทางบ้านช่วยกันคิดและวิเคราะห์ ว่าถ้าข้อเสนอนี้เป็นประโยชน์ก็อยากจะให้ช่วยสนับสนุนนะครับแต่ถ้าข้อเสนอนี้ คิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระก็สามารถปล่อยผ่านมาได้ครับหรือว่าสามารถติชมกันมาได้ครับสำหรับข้อเสนอแนะข้อที่1นะครับก็คือ blankgun ที่จัดจำหน่ายต้องผลิตจากวัสดุที่ไม่สามารถนำไปดัดแปลงเป็นอาวุธปืนหรือยากต่อการนำไปดัดแปลงเป็นอาวุธปืนได้อันนี้คือข้อที่1นะครับ ข้อ2นะครับกลไกที่อยู่ใน blankgun ควรจะทำให้เกิดแค่ประกายไฟหรือเสียงดังเท่านั้นนะครับจะต้องไม่สามารถ ทำให้ส่งลูกกระสุนออกจากรังเพลิงได้หรือกลไกที่ยากต่อการดัดแปลงให้กลายเป็นอาวุธสังหารได้อันนี้คือข้อที่2นะครับ ข้อ3นะครับ blankgun ทุกกระบอกควรจะต้องมีเลขทะเบียนที่ระบุที่มาที่ไปอย่างชัดเจน เช่นว่าโรงงานที่ผลิตปีที่ผลิตรวมถึงร้านค้าที่จัดจำหน่าย และก็ลงทะเบียนเลขรหัสไว้ทุกกระบอกที่จัดจำหน่ายนะครับผมเชื่อว่าวิธีนี้เนี่ยจะสามารถทำให้ เราสืบค้นข้อมูลของปืน blankgun ที่ถูกนำไปดัดแปลงและใช้ประกอบอาชญากรรมได้นะครับ ข้อ4นะครับเราอาจจะต้องพิจารณาในเรื่องของการให้ blankgun เป็นสินค้าควบคุมที่เข้มงวดมากขึ้นนะครับรวมถึงวัตถุประสงค์ในการซื้อเช่นว่าซื้อไปประกอบการแสดงหนังเรื่องไหนบริษัทผู้ผลิตไหน และผู้รับผิดชอบในการถือครองเป็นใครนะครับหรือใช้ในงานกีฬาอย่างเช่นการยิงส่งสัญญาณก็ต้องรู้ว่าหน่วยงานหรือองค์กรไหนเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดซื้อนะครับรวมทั้งมีการทำประวัติการลงทะเบียนผู้ซื้อร่วมกับหมายเลข number ของ blankgun กระบอกนั้นๆด้วยอาจจะต้องมีความใกล้เคียง กับการซื้อปืนจริงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับเพราะว่า ตอนนี้ blankgun ไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกต่อไปครับ ครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงข้อเสนอแนะหรือข้อคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับถ้าใครท่านผู้ชมท่านไหน สามารถแนะนำติชมเข้ามาในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติใครที่คิดว่าเอ้ยข้อเสนอแนะเข้มงวดไปไหม blankgun มันก็ไม่ถึงกับเป็นอาวุธปืนอย่างนี้มันกระทบกับคนที่สะสม blankgun หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ผมก็ต้อง เรียนตามตรงนี้นะครับว่า มันได้เกิดเหตุการณ์แล้ว มันมีกลุ่มคนที่ไม่หวังดีนำ blankgun ไปดัดแปลงเป็นอาวุธปืน และอาวุธนั้นเนี่ยถูกนำไปใช้ในการก่ออาชญากรรม ในการ ถูกนำไปใช้ทำร้ายและทำลายชีวิตและทรัพย์สินของคนอื่น และอาวุธเหล่านั้นเนี่ย ไม่สามารถนำมาตรวจสอบเพื่อ หาคนร้ายตัวจริงได้ หรือเป็นไปได้ยาก ดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้คือ ก็คงต้องไปคิดเอาเองนะครับว่า มันจำเป็นแล้วหรือยัง เราควรต้องทำอะไรสักอย่างแล้วหรือยัง เพื่อให้สังคม เพื่อให้ลูกเรา เพื่อให้หลานเรา เพื่อให้พี่น้องและคนที่เรารัก ปลอดภัยอยู่ได้ ในสังคมแห่งนี้ ครับสำหรับวันนี้นะครับ เนื้อหาที่เราชวนกันมาร่วมคิดวิเคราะห์ไปด้วยกันก็มีเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าครั้งหน้าเราจะชวนทุกท่านมาร่วมคิดวิเคราะห์ในเรื่องอะไรก็ติดตามลุ้นกันได้ในคลิปถัดๆไปครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมคนไหนมีข้อแนะนำติชมเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้นะครับ เพราะว่า ทางผมเองก็ยังใหม่อยู่กับการทำคลิป แล้วก็ยังอาจจะมีผิดพลาดบ้างอะไรก็ขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากรายการของผมต่อไปบนโลกออนไลน์ด้วยนะครับ รายการ ค.ว.ค.คิดวิเคราะห์ไปกับเคนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ